สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เจเปิ้ลสายฮานะคะ ก็มาปลูกหน่อไม้ ปลูกไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ฝนตกอากาศดี เขียวชอุ่ม บ้านสวนนะคะ ห้องน้ำ โอ้หญ้าให้วัวนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเป็นตอเห็นไหมคะ ปลูกหน่อไม้ไว้กิน เอา เอา ต้นไหนคือเอ็นแท้น่ะ อันนั้นคือเฮ็ดเอ็นแท้ โอ้ อาปานบอกมันใหญ่เลยปลูกให้มันเอ็น เอานี่ อ่ะ เออ เน้นขอบก่อนเด้อ เพราะว่าหาหนาแรงมากมันสิได้ดึงน้ำดูดน้ำอยู่ในสระ อืม เนี่ยนอหน่อยนอหนึ่งกับปลูกน้ำนั่นนี่ปลูกมุมนี่แหละนี่ <laughs> อันนี้ก็ นะเราก็ให้น้าปาน ช่วยนะเจ๊ก็จะหาทำคลิปว่ามีหน่อป่งขึ้นมาด้วย <laughs> มีหน่อป่งขึ้นมาด้วยเพื่อนมา เอาเล็กๆจักหน่อยด้วยค่ะ ต้นกล้วย แต่ก่อนเราจะเลี้ยงปลาด้วยนะคะแต่นี้ มันแบบว่าไม่มีใครอยู่นะคะปลาก็ หายเนาะคนก็มาขโมย มีหน่อด้วยนะคะนี่เห็นไหม หน่อใหม่หน่อใหม่ หน้าฝน ถ้าเราปลูกมันก็จะขึ้น ง่าย ปลูกแป๊บเดียวเพราะว่าดินนะคะดินมันนุ่มเนี่ยค่ะ มะม่วงนะคะแล้วก็ปลูก น้ำลึกอยู่นะคะเนี่ย เป็นสระ ไฟฟ้าก็มีนะคะพี่แป๊ดก็ทำเข้ามาแล้วก็ต่อเติมบ้านจนเสร็จแล้ว แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ขอบคุณพี่แป๊ด มากๆเลยนะคะ ส่วน นะล้อมรั้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอ่อ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่อยู่เยอรมันนะคะ นะคะรักและคิดถึงนะคะ น้องทำอะไรก็อย่าถือสาขอโทษนะคะพี่ อ่ะ มานี่ค่ะ มาดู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  แล้วเราก็จะปลูกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ อ่ะ อันไหนมันเกิดก็เกิด อืม อันนี้ก็เป็น ต้นมะม่วง ปลูกไว้ หน่อไม้ช่วงนี้แตก มันเยอะนะ แตกหน่อแตกอะไรบางทีก็ตัดไปต้มแล้วพี่น้อง ต้องหาเครือมันนะเนี่ย ถาง ผักบุ้ง เดี๋ยวทำคลิปเสร็จหนูก็จะไปเอาหน่อไม้มาเลี้ยงไว้ให้น้าปาน ปลูกนะนี่เราปลูกมะม่วงไว้ปลูกส่วนมากก็ปลูกให้เป็น ร่มเป็นเงาให้มันเย็นนะพี่น้อง กินหมากก็ได้ อันนี้คือหน่อไม้ หน่อไม้กิมซุงเอ๊ะทำไมมันไม่ใหญ่เนี่ย อันนี้หนูก็ปลูกเองนะคะเนี่ย ปลูกสองปีที่แล้ว ขยายมาจากตรงนู้นของ ของยายใบคุณแม่ใบ Japlesaiha ปลูกไว้อันนี้ก็หน่อกล้วยกำลังแตกหน่อเลย มะม่วง มันต้องได้มาถางหญ้าออก อันนี้หน่อไม้ นะคะ อันนี้เป็นคอกหมูเก่า ค่ะ คอกหมูเก่า นี่ไงคะ แม่ปลูกไว้ หน่อไม้กิมซุงตัวนี้นะคะจะไปทำ เอ่อ สะดุ้ง <laughs> บอนข้างล่างหนูมาปลูกนะคะแกงบอน หน่อไม้ เกิดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนมากก็เนี่ยแหละค่ะ มะม่วงก็เพิ่งเอามาลงนะคะ หน่อไม้ ตัวนี้ขยายออกอันหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนมีกิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวขยายออกอีกนะคะ เพราะว่า คือเรา หาปลานะเราก็ต้องมีเนาะ มีหน่อไม้พวกนี้ไว้นะจะได้ไม่ต้องไปซื้อ ที่ปลูกอยู่ก็เป็นด้ามขวานนะคะ จะทนเนาะส่วนนี้ก็กิมซุงเอาไว้ทำดุงที่ยกนะคะ อืม เนี่ยค่ะ กอไผ่ ว่างๆก็จะเอาเลื่อยมาตัดตรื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 ด เนี่ย หนูก็จะถางไป ทำไว้ ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ตัวนี้นะคะที่ว่า <laughs> หลายๆต้นนะคะสองสามร้อยต้นมันมาลงตรงนี้หมด <laughs> ยังไม่มาตัดหญ้าเลยค่ะนี่ <laughs> เนี่ยค่ะ พี่แป๊ดบอกโอ้ยมีที่เป็นพันไร่เหรอคะโอ้ยสมพรปากค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะแบบทีๆเลยค่ะ <laughs> ลงตรงนี้นะคะแต่เราก็เผื่อไว้เนาะ เผื่อเห็นเห็นไหมคะขนาดทีๆมันตายพี่น้องคะนี่ที่ว่างๆมันตาย อืม ก็จะมีข้างหน้าก็ตาย เพราะว่า เนี่ยเห็นไหมคะนี่ ปลูกเผื่อให้มันนี่นะคะต้นไหนอยู่ก็อยู่เนี่ย โอ้ตายเป็นสิบเลย ต้นอื่นก็มีติดอยู่เหมือนกันเนี่ย ธรรมชาติวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะวันนี้นะคะก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะมิถุนาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้สัก นะคะ ยุงจะเยอะหน่อยนะคะ หน้าฝน นี่ก็เอามะม่วงมาลงใส่หน้าบ้านปลูกหน้าบ้าน ว่าจะขนุนมาปลูกอยู่ค่ะขนุน ขนุนแล้วก็ มะขามอะไรเงี้ยนะคะ ข้างๆก็จะใส่ไม้เนี่ยค่ะไม้ประดู่แล้วก็ ไม้ยูคานะคะยูคาลิปตัส เย็นสบายเย็นสบายนะคะ นู่นค่ะข้างล่างปลูกหญ้านะคะ ว่างๆวันไหนนะคะหรือว่า เอ่อลงมานะคะอาจจะเอาวัวมานะแต่ก่อนก็เอาวัวมานุ่งคอกวัวพังแล้วค่ะโดนฝน อาจจะรื้อออกให้หมดเลยนะคะ แรกๆว่าจะทำคอกวัวตรงนี้นะตรงรถกระบะจอด พี่แป๊ะเลยบอกเหม็นเหม็นเหม็นนะคะก็เลยลงไปข้างล่าง หนูมาหนูก็ต้องมาตัด ออกไม่ให้มันโดนสายไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น เอ่อเขาเอิ้นอย่างพี่น้อง มะกว่า ลูกใหญ่ๆนะคะดำๆก็เลยตัดออก มันต้นใหญ่สูงนะแต่สายไฟมัน ไปติดนะคะแล้วก็กลัวเนาะเวลาฝนตก นะคะ ต้นยูคาต้นประดู่ ข้างล่างก็จะเป็นมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะประดู่กับ ต้น เออ ยางนานะคะลองทดลองปลูกดู เป็นเน้นต้นไม้สักทอง แต่มันก็ตายเนาะตายมั่งเกิดมั่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะทำปลูกรอบไปเลยเนาะก็เผื่อไว้ตัวไหนมันอ่อนมากๆไม่รู้จะเกิดหรือเปล่านะ ไปขุดมานะคะขุดมา หน้าห้องน้ำก็ลงมะม่วงหลายต้นนะคะแล้วก็พอตรงนี้นะคะจะทำเป็นแบบที่นั่งเล่นอยากให้มีต้นไม้เยอะๆต้นมะขามมะกอกต้นเสี่ยว ต้นมะม่วงนะลงรอบไปเลย เนี่ยค่ะ นั่งเล่นเย็นสบายตรงนี้ก็เป็นคอกหมูเก่านะคะ ว่าจะรื้อออกก็ยังไม่ได้รื้อ ฝนมาแล้วเด้อค่ะ ฝนดีขนาดเนี่ยต้นมะม่วง ข้างล่างเป็นแถว ปลูกต้นยางนา มา ยางนา พาชมสวนค่ะนี่แหละฝนตกทุกวันนะคะ ถึงบางวันนะวันสองวันบางทีก็ไม่ได้ไลฟ์สดสภาพอากาศ นะ ไม่ได้ไลฟ์สดก็มาอย่างนี้นะคะหาอะไรมาปลูกไปตัด เนี่ย ข้างๆก็เป็นต้นไม้สัก เห็นไหมคะนี่ เนี่ย ปลูกเป็นแถวนะคะ ข้างรั้วนะ ไม้สักทอง หญ้าก็สวยสวยนะคะถ้าวัวลงมานี่หืมเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะเนี่ย <laughs> แต่มาตัดเอานะคะ มาตัดเอา บรรยากาศดีดีค่ะ ใจก็อยากจะเอาต้นยางนานะคะเพราะว่าปลูกยังไม่สุดนะคะไปปลูกไปถึงคอกวัวนะคะเนี่ยต้นไม้สักทอง ว่าจะเอายางนานะคะทำเป็นแถวลงไปนู่นนะเผื่อได้กินเห็ดนะเป็นรั้ว ข้างๆ อันนี้แค่คิดไว้ก่อนนะคะ ต้นละสิบบาทนะ อันนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะคะ ไม้สักทองต้นละสิบบาท แต่ต้นยูคานี้ปลูกได้ตัดไปใช้หลายรอบแล้วนะคะ เกิดเร็วมาก ใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ไม้ยูคาลิปตัสเนี่ย ปลูกแป๊บเดียวนะคะ ขึ้นเนี่ยตัดไปหลายรอบแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดูเง่าดูโคนเขา ใหญ่มากนะคะเนี่ย ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ เขาก็แตกขึ้นมา ส่วนมากก็จะไปทำพวก เอ่อ ตรงที่หาปลาหาอะไรไปนะคะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นไม้ยูคา เป็นแถวแถว น้าปานเก่งจังเลย แล้วก็จ้างน้าปานลงมาทำนะคะ เอาขึ้นไปเทิงเอาด้วย ปลูกต่อขึ้นไปเทิงเลยเอาแบกขึ้นไป เออ แล้วก็ค่อยลงมาดูเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ไม่ได้ซื้อ มีวัวอยู่แล้ว ปลูกอ้อมน้องสาเลยเอา ขึ้นไปเทิงพุ่น เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จหนูก็จะแบกไปให้ด้วยนะคะ โอ้ไอทำคลิปเสร็จ มีไฟฟ้าแล้วก็เจาะน้ำบาดาลนะคะ บาดาลก็มีนะ เจาะแล้ว แต่เราไม่ไม่ได้อยู่ถ้าเราเอาปั๊มใส่นะคะ เอาปั๊มใส่แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำวิ่งเข้าบ้านนี้ได้เลย แต่ว่ายังไม่มีใครอยู่แบบแบบจริงจังเราอยู่บนบ้านกันนะคะ ก็เป็นอนาคตเนาะ แต่นี่ก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้เจาะบาดาลไว้ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ บาดาลน้ำบาดาลเราก็มีแล้ว นะคะ <laughs> อันนี้ห้องน้ำนะคะ รอยฝ่ามือ พี่แป๊ดบอกว่าให้เอาฝ่ามือ เอาฝ่ามือใส่ทาสีไม่เสร็จนะคะเนี่ย เพราะว่าทาบนบ้านนะเสร็จหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เลยไม่ได้ทา พี่แป๊ดเน้นธรรมชาตินะ ขอบคุณพี่แป๊ดนะคะ รักพี่แป๊ดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่แป๊ดรักนะคะ ก็ทั้งฝ่ามือเจเปิ้ลสายฮาแล้วก็พ่อลอย <laughs> ประทับตา แปะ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 ลงนะคะ ก็เก๋ดีอีกแบบนะคะ เก๋ดีอีกแบบเนาะ ห้องน้ำห้องหนึ่งก็ห้องอาบน้ำห้องหนึ่งก็ ห้อง ส้วมนะคะ นี่แล้วก็นั่งตรงนี้ นะฮะ อืม เย็นเน้นนะคะ ปลูกมะม่วงนะคะ รอบเลยนะคะ มะม่วงเนี่ยนะคะ เนี่ย นะคะ หนูจะให้เป็น เอ่อ เป็นแบบตรงแบบว่าให้มันเป็นร่มไปเลยนะคะ หน้าร้อน ให้นั่งได้ นี่ต้นลำไยนะคะ ลำไย ลำไย มีผักหวานแจมด้วย โอ่งนะเอามาตั้งไว้หน้าแล้ง รองน้ำไว้อย่างนี้ก็จะได้ตักนะ ตักรถ ถ้าเราเอาปั๊มมาใส่ตรงนี้ถ้าไม่มีคนอยู่ก็หายนะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ Japlesaiha ก็อยู่แบบธรรมชาติอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ ที่ตรงนี้ก็ห้าไร่นะคะ ตั้งแต่ข้างบนนู้นนะคะ รอบสระ แล้วก็ลงไปนะคะเนาะ แล้วก็ ค่อยปลูกไปนะคะ ข้างล่างยังไม่ทำอะไรค่ะ ก็จะเป็นปลูกหญ้า เพราะว่ายัง ยังไม่มีโครงการนะคะ เพราะเราก็ยังไม่มีทุนนะคะ จะปลูกทุเรียนยกร่องขึ้นสูงๆ ปลูกทุเรียนยาวเลยก็ ต้องศึกษาและต้องมีทุนกว่านี้นะ ตอนนี้ก็อยู่อย่างพอเพียง หาปลา กินปลานะ ขอบคุณนะคะ รักและคิดคิดถึงนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน พี่พัฒน์ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พี่พัฒน์กับเฮียก็ไปทำบุญที่วัดท่าสุง ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะส่งปลาส้มกับแจ่วบองที่พี่พัฒน์สั่ง นะไปวัดท่าสุง คุณแนนก้าวขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อ่า บางทีก็มาเหมาปลาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้อยู่ได้กินกัน ส่งไปที่บ้านไปทำบุญอีก ญาติพี่น้องก็ได้กินกัน อนุโมทนาขออนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านที่น่ารักมากๆ รักนะคะ คุณไลออนก็คิดถึงนะคะ คิดถึงนะ ก็เมตตา เอฟ ซี หลายท่านเหมือนกัน รักและคิดถึงเสมอนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะ พี่โจ้พี่จริงใจก็คิดถึงนะคะ คุณเรนูก็คิดถึง คิดถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ คุณชนานะคะ ออสเตรเลีย คุณนภา วรรณภา คุณนภา นะคะ คิดถึงทุกๆท่านค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปขน ต้นไผ่เดี๋ยวฝนจะมาแล้วค่ะ ถ้าฝนตกมันจะทำลำบากนะ ลำบากตรงนี้เปียกกันแล้วค่ะ <laughs> ปลูกง่ายแต่เราจะเปียกกันมาแล้ว ฝนมาแล้ว บ๊ายบาย แล้วก็คิดถึงนะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะ ถ้าฝนไม่แรง นะคะ บ๊ายบาย